แบบนี้เหรอ
โอเค
โอเค
เหยียบหลังช้างได้เลย
น่ากลัวน่ากลัว
อุ้ย
ลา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 โอ้ ห้องเท้า อ๋อครับ โอ้
ดูดิเลย แหมดูดิ
สมาย ไอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
น่ากลัวเลย
น่ากลัวเลย
อืม
หนึ่ง
เชือกนี้เขาจะโยกแรงกว่าเชือกอื่นครับ
อ่า
เพราะว่าเขาอ้วนไง
อ๋อ
ฮะ
เพราะว่าอ้วน
อ้วน
น้องอ้วน น้องก็เลยหัว
ช้าง
let the swing
เออ
hard stronger than the others
อ๋อ
อืม
พอ
แล้วน้องกี่ขวบยังไง
เชือกนี้31แล้วครับ
โอ้
30 แค่
same age อ่ะเรารู้
หรอ ฮ่า
ว่าน้องเพื่อน
ช้าง
อืม
ช้าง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 มันคือยังช้างหรือเปล่า
เออ And do you know what? Like some Western or in some country, they still thought that Thai people still riding elephant to school.
เออ อ๋อเหรอ
Oh. And can you imagine that if like when the people in the like in the past
เออ
when they do war,
เออ
they use the elephant, right? The Thai people.
Is it real?
I don't know. Maybe it's real, but it's so hard. Like, how could you battle up here?
ใช่ใช่ อาจารย์
It's so high and like when they walk, it's easy to I think it's easy to fall off if you are not like a professional.
ใช่
แน่ๆโอ้ สูงมาก
ว้าว ว้าว โอเค
ใช่
ขี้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 น้อยนะ ขี้เห็นขี้
โอ้ ดีที่ฝนไม่ตก
ใช่ครับ
ตอนกลางวันตกใช่ไหมครับ
ตกทั้งวันเลยครับวันนี้ใช่ครับตกทั้งวันเลย
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่ได้มาแหละเพราะว่าเห็นฝนว่ามันเห็นฝนตก
<laughs>
แล้วพอดีมันหยุดพอดีก็เลยแบบอ่ะลองมาดูแล้วกันตอนแรกจะมาพรุ่งนี้เช้าแต่ก็กลัวจะแบบ คนเยอะ
ใช่ครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วย
แล้วเมื่อเช้าก็มีคนไหมครับ
นี่ครับ
อืม
เอาเท้าด้านหลังช้างไว้ได้เลยนะครับ
ครับ
มันจะไหลนิดนึงนะครับ
ครับ ทำไมเราไม่หยุดอ่ะ
ค่อยๆเดิน
อ๋อลองคิดก่อน เออ กลัวเลย
อืม
ไม่เป็นไร อิยุง
อุ๊ยมียุงเหรอ
ยุงเยอะมากเลย
จริงเหรอ
เออ กัดสองครั้งแล้ว
ยุงยุงกัด
ยุงเยอะครับ
อืม
ยุงแอเรีย
ยุงอาดิดาส
something ใช่ไหม
ยุงลาย ไม่ใช่ยุงอาดิดาส
นี่ครับจะเลิกงานแล้วเขาเป็นเวลาเลิกงานเขาจะรู้
เดินไว
ใช่ครับรีบเดินกลับเพื่อจะได้ไปกิน
อ่า
ปกติช่วงนี้เขาเดินช้าครับเพราะว่าเขาอ้วน
อ่า เข้าใจได้ไหม She walking so fast because it's almost time to get off the work.
อ่า
And actually <laughs> จะกินเหรอ
แหม
เออ
After finish work she can go eat.
เออ โอ้
So she walks so fast.
ย
อืม
เออแต่ยังดีนะ
มา
ไปไหนอ่ะ
เอา
เอ๊ะเอ๊ะ
จะกินแล้ว
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ไปกินแหม
หิวเหรอ
ยังไม่ตกงาน
โอ้ยกิน
ให้กินหน่อย
จอดแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
เฮ้ย
กินหญ้า เอ๊ะ
เฮ้ยกิน
เนื้อบุฟเฟ่ต์แล้วมึง
โอ้บุฟเฟ่
ขายหน่อยกินได้กินได้เนาะ
อืม
แต่
เอ๊ะ
ทาง มาก
อ๋อ
นี่คือมวลสกิตตี้นอยจาก
เอ๊ะเอ๊ะ
จากช้างใช่ปะ
เออ
สกิตตี้น้อย
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
หิวเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยหิวเลย
ไป
กล้องหน้ามันซูมไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ย
มาวางไว้ก็ยืนเฉยเลย
ยุงยุงเยอะมากใช่ปะ
อืมอยู่ ใช่
ฝนตกครับมันชื้นก็เลยอยู่เยอะ
อืม
ใช่ สองครั้งแล้ว อยาก โอเคใหญ่ใหญ่มาก
ก่อนครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม
เอ๊ะ ขออนุญาตสักครู่นะครับก่อนจะกลับมีของที่ระลึกมาจำหน่ายครับเป็นรายได้ของควานกับช้างนะครับ
ไว้ซื้ออาหารให้น้องช้างครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับซาฟารีนะครับ
รายได้ส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับหัวหินซาฟารีนะครับอันนี้เก็บไว้เป็นค่าอาหารให้น้องช้างนะครับ
เออ
ดูก่อนได้นะครับ
อะไรเป็นแหวนหางช้าง
อ่า อันนี้เป็นแหวนหางช้างครับอันนี้เป็นกำไลฟันช้างเป็นสร้อยฟันช้างครับ
อืม
โอ้ย
You want something?
นี่อันนี้คือกำไลฟันช้าง
อืม
ทั้งหมดเลย
อืม
อันนี้จะเป็นแหวนขนหางช้าง
แหวนอันละเท่าไหร่ครับ
ทุกอย่าง300หมดเลยครับไว้เป็นค่าอาหารให้น้องช้างครับ
โอ้
อืม
เอาไหม
มี necklace ไหม
สร้อยเหรอ
สร้อยครับตัวนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นทางนี้ก็ได้ครับ
But this one is like
แบบ the dark magician.
อืมใช่
เออ
นี่เขาอยากได้สร้อย
อืม
เออ
เออ โอ้ผมใน300เหรอ
อืม
ได้ไว้เป็นค่าอาหารให้น้องช้าง
เออลองได้
ลองเออ
ลองได้ไหม
เออ
ได้ เออ
นี่
เห็นได้ไหม
อ๋อ อืมชอบ
เออ
เออ
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
สแกนได้ไหมครับ
ได้ครับเป็นพร้อมเพย์ได้
คือไม่ได้ยินเลย
กินยากยากยากทุกอย่าง
เอ้ยเข้าไปแล้วเอ้ย เย็นวันหนึ่งประมาณ300 โลได้
โอ้
ต่อวัน
แล้วกินอะไรบ้างครับกินกล้วย
เนี่ยครับกินหญ้าครับส่วน
อืม
กล้วยจะเป็นเสริมนิดๆหน่อยๆครับ
แล้วควานช้างคืออยู่กับน้องตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับหรือว่า
ไม่
อ๋อ
ทีนี้ผม มาเลี้ยงได้7 เดือนครับ
เขายัง ได้
โอ้ยอะไรละวอกก็ได้ แบตมันโดดสวน
น่ากลัว
ดีดีนะ แหมเนาะ มาเข้าใกล้นะครับ
โอเคมือมาค่ะโอ้
ครับ โอ้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายเนาะ
จะสวยกันเดี๋ยว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย안녕โอ้ยโอ้ยไอ้กูเอากู
บ๊ายบาย
안녕 안녕
บ๊ายบาย
โอ้반가워 잘 지내
ขอบคุณมาก
บ๊ายบายขอบคุณครับ
โอ้ย เขาทั้งมาก
เออ
ทั้งมาก
ใช่จับมือ
ไม่เหม็นไม่เหม็น
แต่ไปล้างด้วย
เออ
กินเหรอ
จอดแล้วครับ
เฮ้ย
กินยาก
แวะแวะ
แวะบุฟเฟ่ต์แบบนึงโอ้บุฟเฟ่ต์ ใส่หน่อย
กินก็มีกินนี่เนาะ
จะ
เอาลูก
So high.
ทำอะไรเย็นนั่งไว้เนาะ
กินทุเรียนครั้งแรกยา
อย่ากินไปเลยชานเลยมันเปลือง
ได้ไหม
โอเคไหมโอเคไหม
อร่อย
ไม่มีกลิ่นเหมาะไม่มีกลิ่นเหม็นของเรา
โอเคไหมโอเคไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยป่ะ
진짜
มูนแจ็คฟรุต
อ่าใช่ It's kind of like
No.
But sometimes it smells so strong.
โอเค อร่อยไหมอร่อยไหมครับ